จะบอกว่า Hone Serum ขวดนี้เนี่ยนะครับตอนที่ลอง test เนี่ยนะครับตัวผมเองเนี่ยลองมาหลายสูตรมากนะฮะแล้วลองมาเป็นปีปีกว่าๆนะฮะสุดท้ายมาจบที่สูตรนี้นะครับเป็นสูตรจากเกาหลีแท้ๆเลยนะฮะแล้วก็มั่นใจนะครับว่าโฮนขวดนี้ตอบโจทย์พี่มากๆนะครับปัญหาพวกริ้วรอยตามวัยผิวหน้าไม่กระชับต้องบอกกันนะว่ามันอาจจะแก้ไม่ได้ทั้งหมดแต่มันดีขึ้นคือไม่อยากมานั่งตอแหลว่าอุ้ยใช้แล้วเนี่ยมันหายนะมันดีขึ้นนะมันโอ้โหมันเป็นไม่ได้หรอกคือคนเรามันเป็นไปตามวัยตามอายุแต่มันสามารถช่วยให้ดีขึ้นได้ สำหรับโฮนขวดนี้อยากให้ลองใช้ดูนะครับ เอาละฮะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าในเดือนนี้พิเศษนะฮะสั่งซื้อ Hone Serum 1,280 บาทนะครับแถมฟรีอีก 1 ขวดทันทีเลยปกติแล้ว 1,280 นะไม่ได้ขวดเดียวนะตอนนี้ให้ไป 2 ขวดเลยนะฮะนอกจากหน้าเด็กเนียนใสแล้วนะครับยังได้ลุ้นรับของรางวัลพิเศษด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทองคำเอย iPhone 13 มี iPad ด้วยนะฮะรวมถึงอื่นอีกมากมายด้วยนะฮะร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับกับ Hone Serum ครับ